สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮียวอน วันนี้กินผักมีแตงกวาครับ รูปหล่อไอ้พ่อรูปหล่อ ไอ้รูปหล่อของพ่อ วันนี้ แตงกวาครับกินผักครับ ไอ้เก่งๆครับ บินสูงๆครับ พ่อรูปหล่อ แว่นพกติดตัวตลอดครับ คนหล่อ ขาดอะไรก็ขาดได้ขาดความหล่อไม่ได้ครับ คนหล่อทำอะไรก็หล่อ คนเท่ทำอะไรก็เท่ครับ ขาดความหล่อไม่ได้กินผักก็ยังหล่อครับ